Coding Competition The Championship นั่นเองนะคะทุกคน
ชีวิตชีสั้นกว่านี้เพราะว่า เอาทุกเม็ดอะ
แต่ถ้าตายก็ไม่น่าสั้นนะ
การแข่งขันบ้าบออะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันแล้วกับรายการ
ของแพง
ของขวัญเย้ เอาละค่ะทุกคนคะกลับมาครั้งนี้นะคะ เราขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ครั้งใหม่ของช่องของแพงของขวัญค่ะซึ่งนั่นก็คือ
Coding Competition The Championship นั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเราก็จะเอา Coding Competition เนี่ยกลับมาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาล่ะทุกคนคะคือว่าจุดประสงค์ของทัวร์นาเมนต์เราของเราเนี่ยก็คือช่องของแพงของขวัญเนี่ยเราได้มีการจัดแข่งขันโค้ดกันหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะว่าใครคือสุดยอด coder ของช่องของแพงของขวัญวันนี้เราก็เลยจัดทัวร์นาเมนต์เนี่ยมาให้ทุกคนดูกันค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะในการแข่งขันนี้เราจะมีผู้แข่งขันถึง 8 คนรวมถึงพวกเรา 2 คนด้วยใช่ไหมขวัญ
เอาล่ะทุกคนคงตื่นเต้นกันแล้วสินะว่าแบบว่า8คนนี้คือใครบ้างนะคะ ถ้างั้นไม่รอช้านะเราเริ่มไปแนะนำกันเลย เอาละค่ะทุกคนคะก่อนจะไปเริ่มการแข่งขันอันสุดน่าตื่นเต้นของเราในวันนี้ขวัญกับแพงขออนุญาตอธิบายกติกาแบบคร่าวๆสักนิดนึงค่ะผู้แข่งขัน8คนของเราเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B แต่ละกลุ่มจะมี4คน
แล้วก็ในแต่ละกลุ่มเนี่ยทุกคนก็จะจับคู่กันนะคะเป็น 2 2 2 2 แล้วก็คนที่ชนะก็จะแข่งกับคนที่ชนะจนกว่าเราจะเหลือคนเดียว ซึ่งจะเป็นตัวแทนของกลุ่มนั่นเอง
ใช่ค่ะโดยตัวแทนของกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมาแข่งขันกันในรอบสุดท้ายก็คือรอบแชมป์ชนแชมป์นั่นเอง เอาล่ะทุกคนคะเราไม่รอช้านะเพราะว่าผู้แข่งขันของเราเนี่ยมากันแล้วค่ะทุกคนคะถ้างั้นเราก็ไปพบกันเลยไม่แพ้
ไปกันเลยค่ะ
1 2 3เอาละค่ะทุกคนค่ะผู้เข้าแข่งขันของเรามากันแล้วอ่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันเนาะเราให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อน
สวัสดีครับก้องตอนนี้ก็ทำงานเป็น Data Scientist อยู่ครับ
เซนครับทำงานเป็น software engineer ครับ
วันนี้นะคะเราเป็นแมตช์ระหว่าง Data Scientist กับ Software Engineer นะคะทุกคนเกมวันนี้ที่เราจะเล่นคือเกมอะไรนะคะแพง
Clash of Code นะคะ ซึ่ง Clash of Code ก็จะเป็นเกมแบบเขียนโค้ดคิดเร็วอะไรอย่างนี้ เราก็จะมี 3 รอบ รอบแรกจะเป็น fastest mode ก็คือใครเขียนเร็วสุดชนะ รอบที่ 2 จะเป็น shortest mode ก็คือโค้ดที่แบบสั้นที่สุดจะชนะ แล้วรอบที่ 3 เราจะสุ่มระหว่าง fastest กับ shortest
คนที่ชนะ2อันนะคะก็ถือว่าชนะไปนะคะทุกคนคะเอาล่ะทุกคนพร้อมไหมพร้อมนะพร้อมพร้อมโอเคพร้อม
ได้ ได้
นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ fastest mode นะคะ ในเกมแรกก็จะเป็นคนที่เขียนโค้ดได้ไวที่สุด จะเป็นผู้ชนะไปนะคะ โจทย์มาแล้ว ตอนนี้นะคะ เซนกับพี่ก้องก็อ่านโจทย์กันอยู่นะคะ เอานะคะ ตอนนี้แพงเป็นยังไงบ้างคะ คิดว่าข้อนี้ยากไหมคะแพง
ข้อนี้มีความรู้สึกว่าเขาให้แบบโจทย์อะเขียนมายากแต่จริงๆอะถ้าเข้าใจโจทย์แล้วคิดว่าโอเคความงงว่า pass input ยังไงแค่นั้นแหละแล้วก็แต่คือเนี่ยโจทย์ก็คือ x บวก b เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกราฟให้ทุกคนมันเหมือนเขาก็ถามว่าสำหรับ x ตัวที่ n น่ะมันจะแบบ
เป็นค่าอะไร
บวกกันได้เท่า
อ๋อ
อะไร
ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่ก้องก็เลือกใช้เป็น Python นะคะ ส่วนเซนเนี่ยจะเลือกใช้เป็น JavaScript นั่นเอง ซึ่งถ้าทุกคนเห็นเนี่ย คือบรรทัดที่ถ้าดูฝั่งพี่ก้องเนาะ 7 ถึง 10 กว่าๆเนี่ย ก็คือได้ทำการ pass input มาให้แล้วนะคะ ตอนนี้พี่ก้องก็จะส่งแล้วนะคะ ทุกคนคะ เหมือนจะเพิ่มไปบรรทัดหนึ่งนะคะ คือบรรทัดที่ 12 นั่นเอง มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เซนก็เริ่มเขียนโค้ดแล้วนะคะ
ก็เริ่มใกล้แล้วแต่ว่า เหลือนิดนึงเหลือนิดนึง
มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นในฐานะ programmer ก็คืออยู่ในขั้น debug แล้วนะคะ ทุกคน พี่ก้องอยู่ในขั้น debug แล้วนะคะ เพิ่มไป1บรรทัดนะตอนนี้
ตอนนี้เซนก็เริ่มตั้งฟังก์ชันแล้วนะคะทุกคน แนวเดียวกันเลย
เอ้า พี่ก้องส่ง พี่ก้องผ่านแล้ว พี่ก้องผ่านแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ก้องต้องกด submit นะคะ เพื่อจะได้ล็อกคอร์ดเวลาไว้นะคะ
ย่อ
พี่ก้องเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอคุณเซนอยู่นะคะ พี่ก้องก็ไหนๆก็กดวิวโค้ดมาแล้วนะคะ อยากให้พี่ก้องพูดถึงโค้ดของตัวเองสักนิดหนึ่ง ให้เซนทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ เซนทำเป็นไม่ได้ยิน
ก็เหมือน basically เขาบอกว่าเออ given each input ให้คำนวณแบบ output เป็นแบบ linear function ใช่ป่ะซึ่ง a เป็น slope b เป็น intercept ซึ่งมันก็คือแบบ ax บวก b ธรรมดาแหละก็เลยแบบโอเค given x เป็น input ที่ i ก็ print ax บวก b ออกมาแต่เออตอนแรกที่ทำผิดเพราะว่า นึกว่าต้องใส่ list เรา print ทั้ง list ออกมาแต่มันให้ print ทีละอันเลยแล้วก็ตอนแรกแบบ เออมันให้เป็น x ไปใส่ i ออกมามันเลยเออมันเลยผิด เพราะตอนแรกมันเหมือนมันจะมีแบบเคสที่เหมือนแบบเออถ้าตัวเดียว เหมือนมันไม่ปริ้นตัวเลขเดิมซ้ำสองทีมั้งเลยตอนแรกนึกว่าให้ใส่ list ไว้อะไรเงี้ยแบบให้มันเป็น unique แต่ว่าอย่างนี้ก็คงได้มั้ง
อืม
สุดยอดนะคะ ก็ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ก้อง ตอนนี้พี่ก้องนะคะใช้เวลาไปทั้งหมด2นาที24นะคะ
อย่างรวด
ซึ่งคิดว่าประมาณสักเกือบนาทีก็คืออ่านโจทย์ แล้วก็เขียนแล้วก็ debug อยู่สักประมาณนาทีนึงนะคะ ทุกคนคะ ก็จบไปที่2นาที24นะคะ แพงคะ
ลองดูไอโย
คุณเซนผ่านแล้ว ถูกต้องนะคะ ทุกคนคะซึ่งก็ใช้เวลาทั้งหมด
โอเค
4 นาทีนะคะ ซึ่งเซนเนี่ยเขียนเป็น JavaScript เนาะ ไหนขอดูโค้ดคุณเซนหน่อย ยังไงแพง คุยขอโค้ดเซนหน่อย
คือ solution เหมือนกับ Python เลยก็คือ print ใน for loop ค่าของ ax b นั่นเอง
ใช่ ก็คือ solution เดียวกันเป๊ะนะคะ คนแค่ต่างภาษาเท่านั้น แต่ว่าเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องการอ่านโจทย์นิดหน่อยตอนแรกเนาะ ดังนั้นรอบที่1นะคะ ก็ให้คะแนนให้กับพี่ก้องไปค่ะ เอาล่ะนะคะเซนอาจจะแก้เกมขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าโค้ดต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นโหมด shortest นะคะแพง ซึ่ง shortest คือยังไง
Shortest ก็คือคำตอบโค้ดที่สั้นที่สุดจะชนะไปนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันมีทั้งเรื่องของภาษาที่ใช้ใช่ไหมแพง แล้วก็เรื่องของอาจจะเป็นอัลกอริทึมบางอย่างเนาะ เพราะว่าอย่างบางภาษาเนี่ยก็จะสามารถใช้ shortcut ได้มากกว่าอีกภาษาหนึ่งนะคะทุกคนคะ แล้วเราก็ไปติดตามกันต่อเลย เย้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วนะคะ shortest mode อย่างที่บอกกันไปนะคะ เขียนโค้ดอะไรก็ได้ให้สั้นที่สุดนะคะ ซึ่งเราจะเลือกเป็น Python นะคะ เพื่อความเสมอภาคของทั้งสองฝ่ายนะคะ นะ โจทย์ดูสั้นมาก ก็คือมีจำนวนคู่นะคะ ก็คือให้หาร2จนกระทั่งเจอจำนวนคี่ แล้วก็ output จำนวนคี่นั้นออกมานั่นเอง โจทย์ถือว่า straightforward มากๆนะคะ แต่ว่าใครจะเขียนได้สั้นที่สุดนะคะ ต้องรอดูค่ะแพง
ใครจะเขียนแบบหนึ่งแถวเนอะออกปะ
พี่ก้องเลือกใช้นะคะ mod นะคะ mod คือการหารเอาเศษนะคะ ทุกคนคะ อย่างเช่นแบบว่า
Impact มันยังไงวะ
8 mod 3 อย่างเงี้ย
ว่าซี
ก็จะถือว่าได้2นะ ทุกคนหารเอาเศษ ซึ่งตอนนี้พี่ก้องนะคะ อยู่ที่ 292 ไบต์ คุณเซนอยู่ที่ 260 ไบต์นะคะ ทุกคน ถือว่าน่าจะแต่ว่าพูดให้แฟร์คือคุณเซนยังไม่ได้เขียนอะไรเท่าไหร่นะตอนนี้นะคะ ลบปริ้นออกไปแล้วด้วยนะคะ ทุกคน
โคตรปั่นโคตรปั่นเลย
แบบจะไปบอกเขาทำไม
ขวัญรู้สึกว่าพี่ก้องนี่มาแบบว่าถูกทางแล้วนะคะ ทุกคนคะ เรียกได้ว่าใกล้เคียงมากๆนะคะ อาจจะผิดสักนิดนึง
นิดนึง
เว้ย
ใกล้มากใกล้มาก
คุณเซนนะคะ คุณเซนต้องให้สั้นที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้เรียกได้ว่าแทบจะมาทางเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนคะ พี่ก้องกำลัง
อุ้ย
optimize แล้วนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้พี่ก้อง optimize แล้วนะคะ ทุกคน
เอาไปพัง ลบ space ไม่ได้
เทคนิคของพี่ก้องคือการเอา
ลบ
space ออกนะคะ แต่ไม่ได้อยู่การ space ออก แต่ว่าการที่เอาโค้ดเราไปติด
อ๋อ
while มันทำไม่ได้นะคะทุกคน
มีวิธีสั้นกว่านี้เพราะว่า เอาทุกเม็ดอะ
เขียนให้ตายก็ไม่น่าสั้นนะครับเนี่ย
ไม่ต้องเครียดนะคะ 279 ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีแล้วนะ ตอนนี้นะ เซนอยู่ที่ 280 นะคะ ตอนนี้เซนพยายามอยู่นะคะ เซนผ่านแล้วนะ
เออ
ตอนนี้เรียกได้ว่าไซส์ยังต่างกันอยู่นะคะ พี่ก้องอยู่ที่ 279 ไบต์ คุณเซนอยู่ที่ 290 ไบต์นะคะ
เริ่มลบเริ่มลบ เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
พี่ก้องตอนนี้เซนลงมาที่ 78 ไบต์แล้วนะคะ เอาเซ
อะไรวะ
นลงมาแล้วที่ 75 นะคะทุกคน 73 แล้ว Amazing พี่ก้องกำลังงงนะคะ ว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะคะ
ทำไมมันลบได้อีกสุดยอด
ไม่รู้รู้เลยนะ
ทำอะไรของมันวะ
นี่จะต้องชนะอะไรอย่างนี้จริงเหรอวะเนี่ย
68ใบทุกคน โคตรชิ
พี่ก้องตอนนี้เส้นอยู่ที่68ไบต์อ่ะเราขอทำ limit นะเราขอให้แค่นาทีเดียวนะคะอีกนาทีเดียวเอ้ย เอาละเส้นอยู่ที่66แล้วนะคะตอนนี้เหลือเวลานับถอยหลัง30วินาทีนะคะ
มันเขียนมันเขียนอะไรของมันวะ
พี่กองเครียดนะ
เออยอมแพ้แล้วขี้เกียจคิดแล้ว
โอเคหก
คือเอาไปเถอะ
โอเค
นาทีแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่ก้องจะงงเลยว่าฉันทำอะไรไป เซนพูดหนะคะว่าเซนทำอะไรลงไป
ลบคอมเมนต์ออก ลบทุกอย่างที่มันไม่ออก
โอ้โห มันนับด้วยเหรอ
มันนับนะคะคือเซนลบคอมเมนต์ออกทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นจอขวาทุกคนจะเห็นว่าเซนเอาออกหมดเลยนะก็เลยเหลือ66ไบต์เท่านั้นนะ
โอ้ การแข่งขันบ้าบออะไรวะเนี่ย
<laughs> ถือว่าเป็นการหักมุมอย่างรุนแรงนะถือว่าสนุกนะสนุกนะอ่ะเราจะได้แมตช์สุดท้ายเป็นแมตช์ตัดสินนะคะว่าระหว่างว่าคู่นี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะไปนะคะแพงโอเคงั้นเราไปที่รอบสุดท้ายกันเลยจ้า
ใช่ค่ะ
เอาล่ะคนคะมาถึงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันรอบที่1กรุ๊ป A ของเราแล้วนะคะ
โอเค Launch Clash นะคะนี้จะสุ่ม fastest กับ shortest mode นะคะ
วันนี้เป็น fastest mode นะคะทุกคนคะ
เชี่ย เรายังไม่อ่านโจทย์เลยโอ้โห
ซึ่งก็ส่งแล้วนะคะโอ้โหแกมีจำไวมาก ต้องส่งภายในเวลา 20 วิคุณฉันส่งภายในเวลา 34 วินาทีค่ะโอ้โหตบมือก่อนตบมือ
โจทย์มันบอกว่าเออแบบในบ้านมีห้องกี่ห้องแต่ละห้องมีหน้าต่างกี่บานถามว่ามีหน้าต่างทั้งห้องทั้งบ้านนะกี่บานก็เอา x คูณ y เลยจบแค่นั้นแหละ
อ่า
เออ
ก็ถือว่าคิดอย่างรวดเร็วนะคะเซนก็คือเขียนโค้ดเหมือนกันเป๊ะต่างภาษาเหมือนเดิมนะคะทุกคนโอ้โหมันจบอย่างรวดเร็วเหลือเกินวันนี้พี่ก้องก็ชนะไปด้วยสกอร์2-1ค่ะตบมือ โอ้โหมันเชื่อเฉือนกันมากเลยนะแพงแพงว่าไงบ้าง
คือมีความรู้สึกว่าแมตช์แรกทุกคนยังแบบยังไม่ค่อยชินแมตช์สองนี่คือแบบเซนนี่แบบชนะแซงทางโค้งมากแล้วแมตช์ที่สามนี่พี่ก้องไม่ยอมแล้วก็ชนะขาดไปเลย
เออถือว่าเป็นการกลับมาของพี่ก้องด้วยนะคะในแมตช์ที่3แต่ถือว่าค่อนข้างเกือบแล้วนะห่างกันแค่14วินาทีเท่านั้นเองค่ะแต่เอาเป็นว่าในรอบที่1นะคะตัวแทนของกรุ๊ป A คู่ที่1ก็จะเป็นพี่ก้องไปแข่งกับคนถัดไปค่ะตบมือ โอเคนะคะ อ่ะไหนๆแล้วก็มากันแล้วนะคะขอถามความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันสักนิดนึงนะคะขอถามความรู้สึกเซนก่อนละกัน
ไม่ได้กลับมาที่ช่องนานนะฮะ คิดถึงทุกคน ก็ไม่ได้เขียนโค้ดเท่าไหร่ด้วยแบบไม่ค่อยได้เขียนอัลกอริทึมก็รู้สึกว่าแบบ ฝืดมากครับ
เขียนได้อยู่
แล้วคุณเซนเสียใจไหมคะที่จะไม่ได้ไปแข่งในรอบถัดไป ไม่เสียใจ
ดีใจครับ
คล้ายๆเซนอะเหมือนแบบไม่ได้เขียนโค้ดนะแล้วแบบพอเป็น Data Science ส่วนใหญ่ทำเป็น stat ทำเลขเป็นส่วนใหญ่แต่แบบเออโอเคขำๆแล้วสนุกดี
อ่า
ไม่คิดว่าการลบคอมเมนต์จะทำให้ โค้ดมันสั้นขึ้นด้วย
ข่มคู่แข่งขันคนอื่นหน่อยค่ะคนที่จะมาเจอกับพี่ก้องคนถัดไป
เจอกันรอบถัดไป
โอเคเอาล่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ การแข่งขัน coding ของเรานะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแพง
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Coding Competition The Championship นะคะทุกคน นี่คือแค่คู่แรกเท่านั้น
ใช่ คู่แรกก็เข้มข้นขนาดนี้แล้วนะคะศึกแชมป์ชนแชมป์ของเราจะขนาดไหนนะคะทุกคนคะ เอาล่ะ ถ้าทุกคนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์กดติดกระดิ่ง
กด subscribe
กิ๊ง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 เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้
แพง
ผมเซน
ห้อง
ของขวัญขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ทุกคนอย่าลืมของเซนกับของกล้องด้วยนะ
ไปถามยงวนยังไงก่อน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ของแพง
ผมเซนเอ้าไม่ได้เซ็นก่อนเหรอ
แพงก่อนสิแพง
ของแพงของเซนของกล้องของ
เอ้า
ก่อนสิ
ขวัญ
ขอโทษ ไปใหม่ <laughs>